เทศ
กับด่ามัน
ตัว
อืม
อีกบอกอะไร
นี้นะคะ
ครับ
วะพระ
เป็น
ล้าน
อะไรวะ
เทคโนโลยีจากสี่
นา
เสีย
ประเทศ
นาโน
ห้อยอย่าง
อืม
ค่ะ
นี้เข้า
<coughs> ยีนพลัสสูตรสอง
ชื่อล้านนานาโนยีนพลัสสูตรสองเนาะ
แล้วผมไปแจกเงียบเลยไปแจกที่
อืม
ค่ะ
ฟาร์มอ่ะ
ไอตัวเนี้ยมันมาจากประเทศ
มาสร้างตั้งแต่ปีสามศูนย์อ่ะ ผมได้จากที่ฟาร์มมาเออกำลังดังๆผมบอกเอออะไร
ญี่ปุ่นแคนาดาเยอรมัน และอิสราเอล อย่างที่
อืม
วะไม่ชอบพระใหญ่
เรารู้อยู่แล้วว่าอิสราเอลเรื่องของปรับโครงสร้างดินแล้วก็ฟื้นฟูระบบราก
ลูกน้องเป็นคนร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชนะ บอกว่าเฮ้ยทำไมใหญ่อย่างนี้วะกูไม่เอา
แต่ญี่ปุ่นเนี่ย ประเทศเป็นเล็กมันก็ค่ะ
ไปเอาองค์เล็กๆมา
ก็พยายามคิดค้นว่า
เดี๋ยวนะครับแมท
เออตายตายตายก็ถ้าเล่ม
เจ้า
โทษนะครับ
ตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผมพี่
คือมันสามารถแบ่งเซลล์ได้เร็วขึ้น เพราะพื้นที่เขาเล็กเนาะ
เอออีกสักครู่เดี๋ยวผมโทรกลับไปหาพี่อมพรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังประชุมอยู่ครับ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 สวัสดีครับ
แบ่งเซลล์ เร็วขึ้น แล้วก็ มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้น คือด้านน้ำหนัก ในเรื่องของน้ำหนักละ
ครับ
น้ำหนักจะเยอะขึ้น
ครับ
และล่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยว เพราะว่าจาก
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหลือแค่หนึ่งชั่วโมง
อืม
หนึ่งวันเหลือแค่หนึ่งชั่วโมง
อืม
อย่างเงี้ย แล้วก็มาร่วมการทำงานกับของประเทศอื่นอีก ในเรื่องของการ ฟื้นฟูระบบ อ่า ต้นหอมว่าภูมิคุ้มกันต่อโรคและแมลง
ครับ
แล้วก็ฟื้นฟู ระบบที่แบบว่าเวลาสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
อืม
พืชจะมาชะงักการเจริญเติบโต จะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ตัวนี้มันเจาะเข้าไปถึงขั้นสเต็มเซลล์พืชละ
อืม อืม
มันไม่ใช่แค่นาโนอย่างเดียวละ มันย่อยลงไปกว่านั้นละ แล้วตัวนี้ทั้งสองสูตรมันต้องผสมสารจับใบแล้ว
อืม
เพราะเรามีตัวที่ดีกว่าสารจับใบ
อืม อืม
คือ เวลาพ่นเนี่ยแค่เป็นละอองฝอยเล็กๆนะคะ เหมือนฝนตกแบบปล่อยๆ แค่นั้นพอ
อืม
อันนี้สำหรับพ่นใบ
อืม
ตัวนี้จะใช้ในเรื่องของเพิ่มผลผลิต เนาะ
เอาใจพร้อมกันถึงสี่ตัวเลยกัน
ค่ะใช่เหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ
มาจากประเทศแต่ละประเทศ
อ๋อต้องผสมกันเลยบ่บ่แยกใจ
ผสมกันเลย มาแยกใจค่ะ ถ้าแยกใจเนี่ยจะมาเห็นผล
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันต้องเสริมกันทั้งสี่ขวด
อ๋อต้องเสริมกันครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยเราจะใช้ตอนช่วงที่ หลังจากติดผลแล้ว ถ้าเป็นลำไยก็ ติดมอกมือหมอกแขวงละ
ครับ
เนาะหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็เม็ดในดำหนึ่งครั้ง แค่นั้นสองครั้งจบแต่ถ้าขายทำคุณภาพทำสี
สองครั้ง อืม
ฮื้อพ่นตอนช่วงที่ก่อนเก็บเกี่ยวอีก อ่าสองอาทิตย์เนี่ยอีกหนึ่งครั้ง
สองอาทิตย์ก่อนเก็บเกี่ยว
ใช่ อีกหนึ่งครั้ง คือ ในเรื่องของการขยายผลแล้วก็ทำสี
อืม อืม
เนาะ แต่ถ้าขายทำนอกฤดูเนี่ย อย่างของนิ่มเนี่ยนอกฤดูมันจะมาเจอตอนช่วงที่มันหนาวตอนมกรา
อืม อืม
เปลือกมันจะแตก
อืม
เพราะมันหนาวจัดไง
อืม
อ่า มันจะแตก เอาตัวเนี้ยพ่น
อืม
ช่วย ช่วยขยายเซลล์เปลือก
อืม
เพราะอย่างบางครั้งเนี่ย ถ้าแบบพ่นอย่างเลยเนี่ย แล้วใส่ก้าน้ำตั้งรุ่มอ่ะ มันจะแตก เพราะว่า
อืม
เปลือกของมันอ่ะ ขยายมาตันเนื้อตังใน
ที่แบบนั้น
มันเลยแตก พอแตกปุ๊บ เชื้อราเข้าเลยเชื้อราเข้าปุ๊บ
อืม
เชื้อท็อปโทราเข้าละ
อืม
ที่มันยิ้มอ่ะ
อืม
นั่นอ่ะ เต็มสวนเลย
เข้าหน่วยแตกก็ว่าเข้าเข้าไปทั้งระบบเลย
เข้าหน่วยแตกก่อน
อืม
เข้าหน่วยที่แตกก่อน พอมันเข้าหน่วยแตกปุ๊บ สปอร์มันแตกคราวนี้ทั่วสวนเลย ไอ้แกนที่ดีน่ะ กลายเป็นผิวแบบแห้งๆกรอบๆ ตอนนี้เริ่มแตกละ เริ่มยิ้มละ
อืมอืมอืม
ถ้าลำไยยิ้มใส่นี่จะสวนให้ละ
อืมอืม
น่ะ ลิ้นจี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะลิ้นจี่ก็เหมือนกัน ตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของการต้านทานสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วร้อนจัดหนาวจัดพืชจะมาเป็นอย่าง
อืม อืม
เนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขยายเซลล์แบ่งเซลล์แล้วมันพอมันขยายเซลล์เร็วขึ้นนะคะ
อืม อืม
ผนังเซลล์พืชอ่ะมันก็มีการแบ่งตัวมันเหมือนกัน
ครับ
มันเลยทำให้อย่างหมูใบอย่างหมูเนี่ย
อืม
มันจะหนาขึ้นหนาเป็นมันเลยแล้วใบใหญ่
อืม อืม
เวลาแมลงปากกัดปัดเจาะมาเนี่ยมันจะทำลายยากเพราะว่าผนังเซลล์มันหนาแล้วเนาะ
อืม อืม
พอมันกัดยากมันก็มากินละกินอย่างอื่นแทน
อืม อืม
พอใบมาเป็นแผลพวกแบคทีเรียไวรัสเนี่ยมาเข้าทำลายละ
อืม
เข้าทำลายน้อยลง
อืม
การระบาดของโรคก็น้อยลงเลยทำให้เฮาเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีลดลงไปโดยอัตโนมัติเนาะแต่ถ้ามันเกิดการระบาดเรายังต้องใช้ยาคุมตัวพวกนี้ใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงได้
ลดลง อืม อืม อืม
ฮอร์โมนอย่างอื่นได้
อืม
แต่ให้ลดอัตราใช้ลงไม่ต้องใช้เยอะเนาะส่วนที่ว่ามาฮื้อใจหรือหลีกเลี่ยงคือยาฆ่าหญ้าเพราะว่ามันจะไปกดการทำงานของพวกนี้เพราะมันเป็นอินทรีย์เนาะยาฆ่าหญ้ามาฮื้อใจ
อืม บ่เข้าใจอย่างไรครับ
คือคล้ายๆว่าเวลาจะพ่นยาฆ่าหญ้ามันเหรอค่ะมันคือเอาหมูนี้ผสมแต่อย่างอื่น
อืม อ๋อปกติ ปกติ